สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง daddynu ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนาน <laughs> แบบว่านานมาก ก็ ขี้เกียจด้วย ไม่มีเวลาด้วย วันนี้ก็เลย นึกๆสนุก ทำซะหน่อย เดี๋ยวคนเขาจะลืมผม ยิ่งคนน้อยอยู่ด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ได้ข้าวมันไก่กินโอ้ย ร้อนแต่เช้าเลยครับเหงื่อออกซิบๆเลย ซื้อข้าวมันไก่ให้ลูกลูกไม่กิน พ่อก็เลย เอาไปกินที่ทำงานด้วยเลยครับ โอ้ ยังไม่8 โมงเลย ร้อนมาก <laughs> ข้าวเที่ยงวันนี้ก็นี่ไงข้าวมันไก่ ลูกไม่กินพ่อก็ต้องเอาไปกิน ไม่ได้ทำคลิปเลยผมเมื่อวานก็เอาไปขี่อยู่ ขี่ไปทำงานอยู่ ถนนเปียกๆด้วย เมื่อวานนั้นแฟนหยุด เขาให้ ผมเอาคันนี้มา ไอฟิน เขาจะขี่เพื่อไปหาซื้อของให้ลูก ขี่ตากฝนเลยผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยซะเหลือเกิน มันเข้าหน้าฝนหรือเปล่า <laughs> นี่จะกรกฎาแล้ว เขาเรียกว่าหน้าฝนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหมือนลืมอะไรสักอย่างเลยผม คือนั่นก็มากินนี่แหละหมูกระทะ ร้านนี้เลย ลูกๆอยากกิน พ่อแม่ไม่เท่าไรหรอกแต่ลูกนี่แหละ อยากกินก็เลยพาเข้ามา ชอบมาก ไอตัว คนโตอ่ะใส่ซะเต็มที่เลยส่วนไอคนเล็กนี่ <laughs> กินได้ไม่เยอะหรอก เล็กๆน้อยๆก็อิ่ม เล่นซะมากกว่าปุ๊กปิ๊กอ่ะ วันนี้วันเสาร์ครับ รถน้อยวันนี้งานจะเข้าผมอีกหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย พี่กับน้องสองคนวันนี้ก็ไปคลินิกกับแม่ อยากไปแม่เขาก็เลยเอาไปด้วย เลิกงานผมก็ต้องไปรับ สองคนคงกลับมาเอาไอ้ฟินเวอร์ผม แล้วก็ไปรับลูก เอาคันนี้มาจอดไว้บ้าน เมื่อเช้าผมเห็นเหมือนฝนจะตกนะครึ้มอยู่นะ ยังคิดอยู่ว่าจะตกอะ รีบไปเอาเสื้อกันฝนมาเลยเตรียมไว้เลย สักพักมา สว่างโคตร โอ้โห พีซีสุอ๋อ สูงตัวแรง ลั่นๆเลย โว้ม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 เลย ท่อกระป๋องอะ ว้าว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ไปไปพี่ไปมันจะสายแล้วใช่ไหมมันจะ2 โมงแล้วไง จะขี่แล้วก็กลัวไอ้ข้าวมันไก่มันบิน โอ้โหเสียงลั่นๆเลย ไอ้ผมก็เอาแค่นี้แหละ ไปยาวๆนี่แหละไม่ชอบเสียงมันลั่น ลั่นๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แค่นี้พอครับขอฮะ ผมแค่อยากให้เสียงมันเปลี่ยนเฉยๆจากเดิมเฉยๆ ไม่ต้องลั่นมาก ส่งหาวแล้วเว้ย นอนดึกตื่นแต่เช้าครับ โดยอัตโนมัติของคน มีอายุ <laughs> ตื่นแต่เช้า ปิ๊ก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  ไข่ปิ้งกับไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งกับไข่ปิ้ง เอ๊ะ นาฬิกา หน้าจอผมมันไม่ตรงหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้บอกโมง50แต่นี่48 2 นาทีเหรอ2 นาทีจะตั้งใหม่ เวลามันอ้าวพี่ <laughs> เดี๋ยวเลิกงานเดี๋ยวเอามันไปล้างแล้วก็ เก็บไว้ อีก1 อาทิตย์ก็ออกมาขี่อีก นี่จะ13,000แล้วรถผมอ่ะนี่ ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย12,900กับรถ5 ปีผมอ่ะ ซื้อมาเอาจริงนะผมเข้าศูนย์แค่2 ครั้งเองนะเนี่ย เช็ค1,000 โลแรกกับเท่าไหร่วะ 5,000 6,000นี่แหละ แล้วผมก็ไม่ได้เข้าเลยก็ไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรนะ ขี่กันยาวๆเลย มันถือว่าคุ้มหรือยังเนี่ยผม รถ5 ปีกับ13,000เนี่ย คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ใจเนาะผมว่า น่าจะคุ้มแล้วแหละสำหรับผม จอดในร่มดีกว่าเว้ย วันนี้ อันดาไม่มาเว้ย นี่ตรงนี้เลย